สวัสดีคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับผมนะ ก็มาอยู่กับผมอีกแล้ว GODZZ นะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาสอนทำ achievement Freight Station นะครับผมนะ ซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับสถานีขนส่งนะครับผมนะ เดี๋ยวการทำ achievement นี้ก็แบบว่า ง่ายๆมากเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวจะสอนทำกันเลย สิ่งแรกที่คุณผู้ชมต้องทำนะครับก็คือ หีบนะครับวางหีบตรงนี้หนึ่งเสร็จแล้วครับก็วางเจ้า hopper ตรงนี้นะครับสองเสร็จแล้วนะครับก็ให้ต่อตัวขึ้นมายังตรงนี้สักเอ่อสองบล็อกนะครับสองบล็อกหนึ่งสองเสร็จแล้วครับก็ให้ทำเฮ้ยจะลิ้นพันทำไม ให้เราทำการวางเจ้ารางรถไฟนะครับ นี่วางตรงนี้เลยเสร็จแล้วก็ให้วางเจ้ารถไฟที่มันมีหีบอยู่นะครับ วางไป นี่ครับก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมนะ เสร็จแล้วครับก็ให้กดตรงคำว่า Open ตรงรถไฟนะ อันนี้จะใส่เป็นบล็อกอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นบล็อกเอ่อบล็อกนี้เลยกัน บล็อกธรรมดาเออ แล้วดูครับว่ามันเก็บได้ไหม ก็เก็บได้ปกตินะผมนะ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Achievement Freight Station นะครับผมนะ ใครอยากทำก็เอาไปทำได้นะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นตอน Achievement เด้งท้ายคลิปแล้วกัน ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด